สวัสดีค่ะ สเปียกรบเคลียร์เนอะ วันนี้น้องปีโคตรอยากรวยนะคะ พามาดูกับข้าวตอนเช้านะคะทุกคนค่ะ ภาษาไทยอันดับแรกนะคะ ข้าวนะคะ ภาษาเขมรสุรินทร์บายนะจ้า ภาษาไทย ต้มผักใส่เห็ดนะคะ ก็คือใส่ผักทุกอย่างเลยค่ะทุกคนค่ะ เป็นรวมมิตรแล้วกันเนาะ ต้มรวมมิตรนะคะ สงอรวมมิตรนะจ้า ส่วนนี้ก็ทอดไข่ใส่ชะอมนะคะ ภาษาไทย ภาษาเขมรสุรินทร์นะคะ ทอดปวงดะสะอมนะจ้า ใส่พริกไปด้วยนะคะ ดะอันเตตะพองนะจ้า ส่วนนี้นะคะ ภาษาไทยเขาเรียกว่าปลาจ่อมนะคะ ภาษาเขมรสุรินทร์ ไตรไพร ไตรไพร นี่นะคะ ส่วนนี้ก็มีผักมันปูด้วยนะคะ นี่นะคะ แถวสุรินทร์น้องปีไม่มั่นใจว่าเขาเรียกว่า ខ្លាញ់ក្តាមប ก็ไม่ได้เนาะ ลวกខ្លាញ់ក្តាមប อาจจะแปลงงี้หรือเปล่าก็ไม่รู้นะคะ ส่วนนี้ก็แตงกวาเหมือนเดิมค่ะ ภาษาเขมรสุรินทร์ ตะเสาะนะจ๊ะ ต้มใส่เห็ดด้วยนะคะ สงอดะประสัดพองนะจ๊ะ นะคะ ภาษาไทยเขาว่าอร่อยมาก ภาษาเขมรสุรินทร์ จรัญจรับจ้ะ มีอะไรก็ใส่ทุกอย่างค่ะทุกคนค่ะ ต้มมาก็อร่อยนะ สงอโมก็จะไหน คือเมียนสะเดยก็ดะครบอย่างนะจ๊ะ นะคะ ข้าวนะคะ บายนะจ๊ะ เท่านี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวน้องปีจะไปเรียกลูกกับคุณสามีมากินข้าวแล้วนะคะ บ๊ายบาย คลิปนี้ไปก่อนนะคะ ទៅសិនเนอะจ้า